นะท่าน
สวัสดีค่ะ
ขณะเดียวกันกำลังเดินทางไปบ้าน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องกิฟนะฮะมาเจอเห็ดนะทุกท่าน
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ
ก็
สุดดีใจมากเลย
คนบ้านะมาเจอเห็ดนะทุกท่าน
นี่
กลายเป็นบ้าเห็ดเลย
เออ
เนี่ยสมน้ำหน้า นี่นะทุกท่านเจอเห็ดนะ เห็ดด่วนนะทุกท่านต้องจอดนะ
เห็ดธรรมชาตินะเนี่ย
อันนี้คือเห็ดขอนไม้นะทุกท่านเห็ด เห็ดกระด้างนะพี่น้องเอ้ยมันจะกลายเป็นเห็ดกระด้างแล้ว เออ
นี่ตา
นี่ มันกำลังจะแก่เนาะอันนี้ไปแกงทันอยู่ไหมเนี่ย
ท่าน
ได้อยู่เนาะแกงนี่
อืม
เจอเห็ดนะทุกท่าน
นู่นตรงโน้นเหมือนเราเห็นน่ะ น่ะ
เหมือนจะเห็นบ่
อืม
จะลงกลับไปดูบ่
อืมขอไปดูหน่อยดิตา
อ่าไป ตอนนี้เจอเห็ดนะฮะท่าน
เดี๋ยวดูดูตรงนั้นก่อน
ข้างทาง นี่ตรงเขื่อนนะกำลังเดินทางไปบ้านน้องกิฟนะท่าน ขับตามถนนมา มาถึงตรงนี้เห็นบอกโอ้เหมือนเห็ดเหรอก็เลยจอดให้ดูซะหน่อย
สุดมาน บอกว่าตาพาเราไปดูหน่อยดิเราเหมือนเจอเห็ดเลย
เพื่อความสบายใจผมก็พาไปน้องท่าน ตัวนี้มันอันนี้มัน
ตาทำยังไงถึงจะเอาสลากุงได้อะ นี่เราขอดูก่อนดิ คอนไม้
ไปดูตรงโน้นอีกบ่
ตา ขอดูตัวนี้ก่อนนะ
นี่น่าจะมีว่างเจ้าของขึ้นผ่านมาทุกวัน
โอ้ยนี่ก็มีคนผ่านเหมือนกันแหละ สุดหมาน
ไหนท่าน ขึ้นมาจากเขื่อนต่ออุ้งเสร็จก็ไปต่อ เห็นเห็ดข้างทางไปเลย
ตรงนู้นนะตาเหมือนเจออะตอนเย็นก่อนเหรอ
เดี๋ยวค่อยขี่รถตามไป เหมือนเจอนะ
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ นี่เราเจอแค่นี้เราก็หมานแล้ว โอ้ มีคนเอาแล้ว
ไหนมีหรือเปล่า
นี่ โอ้ มีคนเอาแล้วตา นี่
ไม่มีนะท่าน
มีคนเอาแล้วนี่เด้ อืม นี่ เขาเอาแล้ว ไป
เอาเดินทางไปบ้านน้องกิฟต่อนะพี่น้องเอ้ย